เนี่ยครับก็สวัสดีนะครับ แปลง5ไร่นะครับ5ไร่ที่ อยู่ ของซื่อบางโทรัตนะครับ เนี่ยนะ เป็นที่พื้นเดิมครับพื้นเดิม นะครับ ก็จะสุดยันแนวต้นมะพร้าวนะครับเห็นพี่เห็นต้นมะพร้าวไหมนะครับต้นมะพร้าวตรงถิ่นเนี่ยแล้วก็ จะหลดไปยัน ห้องเช่านะครับ เป็นที่ดินเดิมครับ ดินเดิมนะครับ ครับฝั่งนู้นก็จะหลดยันนู่นครับห้องเช่าเลยนะครับ <coughs> ไม่ใช่ที่เวิร์งที่เหวนะครับ นะ สวัสดี5ไร่นะครับ2 ล้านและ2ไร่ละ2 ล้านนะครับ ส่วนด้านหน้านี่มีซื้อไปแล้วนะครับนี่เขา ถม ไว้เมตรหนึ่งเพื่อให้มันเท่ากับถนนเดิมครับ ตรงนี้ซื้อไปแล้วครับ นะเดี๋ยวถมไว้หน่อยหนึ่งนะถมเมตรหนึ่งมันก็จะเสมอกับ ถนนครับนี่มันจะเหลือตรงเนี้ย ครับ ทางนู้นก็ จากขอบที่นะครับจากขอบที่เขาถมนะครับไปยันห้องเช่า นะครับ ถามว่าจะไม่ถมได้ไหมก็ได้ครับ จะไม่ถมก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ถมก็จะถนนก็จะสูงกว่าหน่อยนึง ทางนี้ก็จากนู่นครับ จาก เดี๋ยวสักครู่ เป็นแนวห้องเช่านะครับ หมดเหลือตรงเนี้ย มันเหลือ5 ไร่ครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า2 ผืนต่อกันตรงนี้ซื้อไปแล้วนะครับ จากหลักหินสีแดงนะครับตรงข้างศาลพระภูมินะ ยาวไปนู่นเลยครับเป็นห้องเช่าหลังสีชมพูนะครับ นี่ก็ออกไปนี่ก็จะเป็น ถนนใหญ่แล้วนะ ห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวครับ ถนนลาดยางถนนเมนหลัก นะครับ นี่ก็ต้องขอ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ